งานนี้ไม่ต้องสืบอีกต่อไปค่ะ หลังจากที่น้องลิซ่ามาปล่อยรูปภาพ ad โฆษณาป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่ และก็สงสัยว่าหนึ่งในนั้นค่ะเป็นขน fur สีชมพูเนี่ยโรซาเลียแน่นอนเพราะว่ามีหลักฐานนั่นก็คือโรซาเลียมีการสักอยู่ที่เท้านั่นเองนะคะอ่ะแน่นอนแหละ และก็สืบเนื่องจากล่าสุดโรซาเลียนะคะ ได้มาไลฟ์ spoil เพลงนิดนึงค่ะแม่
Vez. Uy, espérate ya, hasta aquí. Hasta aquí hemos llegado, hasta aquí hemos llegado. <laughs> El preview.
หลายคนก็มองว่าเออ collab กับลิซ่านั่นแหละ เพราะว่าดนตรีอะไรก็คล้ายกันเลยนะ นอกจากนี้ค่ะ ล่าสุดค่ะทุกคนมีเฟนคลับเข้าไปเจอป้าย ad โฆษณาเป็น ad ที่เดียวกันเลยกับที่น้องลิซ่าลงใน ไอ จี ล่าสุดนะค่ายลาวที่น้องลิซ่ามาโพสใน ไอ จี เนี่ยไม่มีด้านล่างนะที่บอกว่าเป็นชื่อลิซ่ากับใครนะคะ ปรากฏว่าเมื่อแม่ๆเขาไปส่องงานจริงค่ะทุกคนนี่ค่ะ ได้เห็นละลิซ่าปะล่ะแล้วก็จะเป็นใครได้อีกนะคะ งานนี้ลิซ่า X โรซาเลียมีจริงแท้แน่นอนค่ะ จะเม็ดทำไมชัดขนาดนี้แล้วใช่ไหมอ่ะใครมีใบเพิ่มคะเพื่อนๆนึกว่าใครถ้าหากว่าไม่ใช่โรซาเลียแม่แม่แม่เขารู้กันทั่วประเทศแล้วล่ะค่ะ ก็เลยเก็บกิมมิกนี้นะคะมาฝากเป็นการเพิ่มความชัดเจนเพราะว่า ad ที่น้องลิซ่าลงล่าสุดไม่ได้มีชื่อให้เราได้เห็นไงเออคือจะเป็นรูปขาเท่านั้นเนาะให้เห็นด้านบนนั่นเองแต่ว่าเฟนคลับเข้าไปเห็น ad นี้ล่าสุดแล้วก็มีการใส่ฟอนต์อะไร ให้เราเติมคำในช่องว่างนะคะ จริงแท้แน่นอนค่ะลิซ่า X โรซาเลียกำลังจะมาจับตามองได้เลยค่ะทุกคน
Vez. Uy, espérate ya, hasta aquí. Hasta aquí hemos llegado, hasta aquí hemos llegado. <laughs> El preview.